สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาหาหมออีกแล้วค่ะ พาลูกสาวมาหาหมอตามนัด ดีได้ที่จอดรถง่ายเราเลยมีเวลามากินก่อนค่ะ Hash brown ไม่กินเหรอ ไข่มีรสชาติไหม อุ้ยหนาวอ่ะ บรรยากาศหนาว นั่งข้างนอก Hash brown อร่อยมาก แซ่บ ของโรงพยาบาลอันแรกที่อร่อย กินยังไม่เคยแซ่บ มีอันนี้แซ่บ เยี่ยม กินข้าวตอนเช้าที่โรงพยาบาล เช้า 11 โมง แค่เดา แค่ดูว่าวันนี้สูงสุดที่ 16 ถึง 17 องศา แต่ ณ ขณะนี้ 9 องศาพี่น้อง หนาวหลาย มานั่งข้างนอกด้วย ข้างในมัน ในห้องอาหารมันเต็ม
แม่ว่ามันอร่อยไหมแม่ก็ลองชิมดู
สวัสดีวันทำงาน แต่เราไม่ทำงาน ต้องให้กินไข่
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น scrambled egg คือไข่ใส่นม ไข่คั่วใส่นมค่ะ เขาถามว่าใส่เกลือไหม ไม่เอา มันก็เลยได้จืดอย่างที่เห็น <laughs> แต่ไข่ยังไงมันก็อร่อย ไม่มีเกลือก็อร่อย สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาโรงพยาบาล ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ มันไม่ใช่ที่น่าจะมา แต่ชวนเพื่อนมา มาแล้วก็เบื่อเนาะ ให้คนอื่นมาแหน่เถาะ เจ้านกแม็กพายมาขอกินข้าว นะ ไปแล้ว แบ่งไข่ให้กิน สัญญาณเตือนภัย โอ้ย ยิ่งมานั่งอยู่ข้างใน กลัวด้วยนี่ รอคุณหมอ รอคุณหมอมาตรวจ ตรวจลูกส้มโอ หาผัวยังไม่ได้มีลูกแล้ว
Emergency.
แบบนี้ไม่ดีนะ
Evacuate now.
What's going on?
Emergency.
ไปก่อนจ้าพี่น้อง เขาไล่แล้ว พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ